สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทิกเกอร์แอบอยู่6ชั่วโมงแม่ซึ้งใจป้องมาเองนิโคยิ้มหนักแฟนๆแห่แซวโมเมนต์สุดซึ้งยังไม่จางหายนิโคล เทริโอเผยภาพเบื้องหลังขณะน้องทิกเกอร์ลูกชายแอบอยู่6ชั่วโมงออกมาเกือบเที่ยงคืนตอนไปรอเซอร์ไพรส์แม่ในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงยังเป็นที่พูดถึงตราตรึงหัวอกคนเป็นแม่และน้องทิกเกอร์ได้รับคำชื่นชมไม่ขาดปากโดยนิโคโพสต์ภาพลูกชายพร้อมทั้งเผยว่าทิกเกอร์มาแอบ6ชั่วโมงออกมาเกือบเที่ยงคืนขอบคุณนะคะซึ่งโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเพื่อนคนบันเทิงยังเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆทั้งมาชาวัฒนาพานิชคุณแม่ลูกหนึ่งก็บอกว่าน่ารักมากกี้เคนวงซิลก็คอมเมนต์ชมด้วยว่าหล่อเลยครับงานนี้ป้องณวัฒน์ขวัญใจของแม่นิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันว่าน่ารักมากครับเพลงคู่กับน้องก็เพราะมากๆครับซึ่งนิโคก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณพร้อมอีโมติคอนยิ้มกว้างถึงหนุ่มป้องด้วยว่าขอบคุณค่ะป้องจนแฟนๆแห่แซวเช่นยิ้มแก้มปริแล้วมั้งพี่ป้องมาเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องป้องพ่อขุนแผนก็มาดีใจแทนพี่กี้เลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีใจแทนแม่นิโคเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ